สวัสดีครับ พบกับพี่ภูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการปันศิลป์ปันสุขกับช่วงปันกันเล่น และนี่คือปันกันเล่น UKULELE อี พี ที่สองนะครับอ้าววันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการตั้งสาย UKULELE ก่อนอื่นเราไปดูวิธีการวาง UKULELE จับ UKULELE ก่อนนะครับมา UKULELE พร้อมนะครับลุยกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับ UKULELE อ่ะเราจะเอาตรงส่วนนี้นะครับของ UKULELE วางไว้ตรงตักด้านขวาของเรานะครับแล้วก็จะเฉียง UKULELE ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะอาจจะคล้ายๆกีตาร์แต่กีตาร์เนี่ยเราจะเอาตรงนี้วางไว้ที่ขาได้เลยเนาะจริงๆ UKULELE ก็ทำได้ครับเพียงแต่ว่ามันจะต่ำไปนิดนึงยังไงก็ลองดูนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยถนัดไม่เหมือนกันหรือบางคนอยากยืนเล่นนะครับถ้ายืนเล่นเราจะเอา UKULELE เนี่ยวางไว้ตรงตรงแขนตรงนี้นะครับแล้วก็พยุงมันไว้นี่นะฮะอ่าแล้วก็ดีดอย่างนี้ ยังไงก็ค่อยๆนะครับระวัง UKULELE หล่นนะฮะเอาแบบ basic ก่อนแล้วกันนะครับเราก็จะวาง UKULELE ไว้ที่ตรงตักด้านขวาเนาะแล้วก็เชิดขึ้นอย่างนี้นิดนึงนะให้เอียงนิดนึงไม่ไม่ต้องตรงนะฮะเอาเอียงเอียงนี้นะครับทีนี้มือซ้ายของเราเนี่ยจะเป็นตัวช่วยพยุงนะครับทีนี้มันอาจจะไม่เหมือนกีตาร์ซะทีเดียวที่ว่ากีตาร์เราจะต้องระวังไม่ให้คอของกีตาร์นะครับตกมาโดนมือใช่ไหมครับเพราะว่าจะทำให้เกิดการกดยากเนาะแต่ UKULELE เนี่ยจะต้องใช้ตรงนี้เป็นตัวช่วยในการพยุงไว้นะครับอย่างนี้นะฮะ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้หลักการเดียวกับกีตาร์เลยเวลาเรากดคอร์ดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะยังไม่ถึงกับเอาคอของ UKULELE เนี่ยมาพาดตรงตรงมือนี้นะฮะแล้วก็ลองดีดดูได้ครับลองดีดสายเปล่าก่อนใช้นิ้วโป้งเนี่ยนะครับดีดลงไปอย่างนี้ได้เลย อ่าทีนี้การดีด UKULELE นะครับไม่ต้องออกแรงเยอะมากนะครับมือขวานะดีดลงไปแค่อย่างนี้ได้เลย อ่าบางคนจะยังเกร็งๆครับน้องๆคนไหนถ้ารู้สึกเกร็งนะครับให้คิดว่าเราจะดีดเบาๆนะฮะดีดเบาๆอย่างนี้ อ่าแค่นี้ก็เพราะแล้วนะฮะไม่ต้องดีดแรงมากแบบบางคนนี่กดอย่างนี้เลยนะฮะก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้นิ้วเราเนี่ยเจ็บได้นะครับ เนี่ยฮะพอประมาณ อ่าเอาเป็นว่าดีดแล้วให้เรารู้สึกว่าเสียงมันเพราะนะครับก็โอเคแล้วนะครับอ่ามาดูวิธีการตั้งสายกันดีกว่านะครับแน่นอนว่า UKULELE นะครับนับสายเหมือนกีตาร์เลยนะครับก็คือจากล่างขึ้นบนเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสายที่หนึ่งนะครับจะเป็นโน้ต A สองคือ E สาม C และสี่ก็คือ G นะครับอย่างที่พี่ภูได้พูดไปใน อี พี ที่หนึ่งนะครับสาย G เนี่ยจะเสียงสูงกว่าสาย C นะครับมาฟังเสียงสายที่หนึ่งกันนะครับ สายที่สอง สาม แล้วก็สายที่สี่ครับ ทีนี้เวลาเราตั้งนะครับเราก็ดีดไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่างนี้เลยใช้นิ้วโป้งนี่แหละดีดนะครับหรือถ้าใครมี pick ก็สามารถใช้ pick เนี่ยดีดไปทีละสายได้เลยนะครับสมมติว่าอันนี้เรากำลังตั้งสายที่หนึ่ง ถ้ามันเพี้ยนต่ำนะครับ เราก็จะบิดเข้าหาตัวหรือตามเข็มนาฬิกานะครับ อย่างนี้นะค่อยๆบิดนะครับ ที่พี่ภูพูดไปนี่จะเป็นเฉพาะสายที่หนึ่งกับสองนะครับ ถ้าเป็นสายสามกับสี่ก็จะทำตรงกันข้ามกันนะครับมาลองดูสายที่สามครับ สายที่สามตอนนี้มันเพี้ยนสูงนะครับ เราจะทำให้มันต่ำลงมานิดนึง เราก็จะหมุนให้มันต่ำลงนะครับ ถ้ามันเพี้ยนต่ำเราอยากให้มันสูงขึ้นก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อย่างนี้ อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะ ไม่ต้องบิดเร็วขนาดนี้นะครับ ค่อยๆบิดนะครับผม แอปพลิเคชันเนี่ยในการตั้งสายหรือว่าเครื่องตั้งสายที่เป็นแบบหนีบนะครับ จะมีฟังก์ชัน auto นะครับ ก็คือเราสามารถปรับโหมดเป็นกีตาร์ UKULELE ไวโอลินได้นะครับ ฉะนั้นถ้าสมมุติเราปรับเป็นโหมด UKULELE นะครับ แล้วเราตั้งสายตามที่ที่ในโปรแกรมหรือในแอปพลิเคชันหรืออุปกรณ์นั้นโชว์นะครับ ให้ดูดีๆนะครับว่ามันตรงจริงหรือเปล่านะครับ ตรงที่นี้ก็คือบางครั้งเนี่ยเราดีดสายที่หนึ่งใช่ไหมครับ ต้องเป็นตัว A เนาะ สายที่หนึ่งเราดีดไปปุ๊บมันเพี้ยนจนเกินไปจนเครื่องมันมองว่าเป็นสายอื่นนะ บางทีมันจะโชว์เป็นสาย C หรือสายอะไรก็ตามนะครับ ให้เราลองเช็คให้ดีว่าโน้ตที่เราดีดเป็นตัวอะไรนะครับ ถ้าเจอปัญหานี้ครับพี่ภูจะแนะนำให้ใช้โหมด chromatic นะครับ เครื่องตั้งสายแบบหนีบเนี่ยมันจะใช้ตัวตัวย่อว่า C นะครับ C ก็คือ chromatic ก็คือเราจะรู้เลยว่าที่เราดีดเนี่ยเป็นโน้ตอะไรนะครับ มันจะไม่อ้างอิงตามสายนะ ยังไงก็ลองดูนะครับ ลองศึกษาอุปกรณ์ที่เรามีดูนะครับอ่ะทีนี้เราจะกลับมาในเรื่องของพื้นฐานตัวโน้ตสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างที่เคยได้สอนไปในการตั้งสายกีตาร์นะฮะ พื้นฐานตัวโน้ตนะครับ ก็รู้ไว้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงหรือบางทีมือเราไปโดนนะลูกบิดอะไรเงี้ยครับ แล้วโน้ตมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องตกใจนะครับ ระบบโน้ตดนตรีนะครับจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ จะเรียงกันนะครับ A B C D E F G แค่นี้เลย เจ็ด ตัวนะครับ A B C D E F G และทีนี้เนี่ยมันสามารถสลับตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับ ตามสเกลหรือตามคีย์นั้นๆนะครับ เช่นที่เราร้องกันโดเรมีฟาโซลาทีโดเนี่ยก็คือ start ด้วยตัว C นะครับผมก็เป็น C D E F G A B แล้วก็วนกลับมาที่ C นะครับ ทีนี้ในช่องว่างแต่ละโน้ตเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าครึ่งเสียงและเต็มเสียงอยู่นะครับ เวลาเราตั้งสายเราจะเจอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือบางทีเป็นเครื่องหมายตัว B เล็กๆนะครับ อันนั้นก็คือเพี้ยนสูงหรือเพี้ยนต่ำนั่นเอง เอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแปลว่าสูงขึ้น เครื่องหมายตัว B เล็กหรือ flat เนี่ยแปลว่าต่ำลง ซึ่งจะมีโน้ตแค่สองตัวนะครับที่มันห่างกันครึ่งเสียง ฉะนั้นจะต้องดูให้ดีนะครับ B กับ C E กับ F สองตัวนี้จะห่างกันครึ่งเสียง แปลว่าถ้า E เราเพี้ยนสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นตัว F ทีนี้เราพอรู้ตัวโน้ตคร่าวๆแล้วนะครับ สมมติว่าเราดีดสายหนึ่งแล้วกันตัว A นะครับ สายหนึ่งของ UKULELE เป็นตัว A เนาะ ตัว A แต่ว่าพอเราตั้งสายปุ๊บมันอาจจะไม่ใช่เสียงนี้ใช่ไหมมันอาจจะกลายเป็นตัว G G เนี่ยอยู่ต่ำกว่า A ฉะนั้นเราจะต้องหมุนลูกบิดให้เสียงสูงขึ้นนะครับ จนกลายเป็นตัว A นะครับ สมมติเราเจอตัว G แล้วก็ดีดไปเรื่อยๆครับ ดีดแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ หมุนให้มันสูงขึ้นนะ ให้เสียงมันสูงขึ้นนะครับ จนตัว G เนี่ยกลายเป็นตัว A พอ A ปุ๊บเราก็ดูเลยครับว่าเวลาเราตั้งเนี่ยแอปมันโชว์ว่าเป็นตรงกลางหรือยังครับ ถ้าตรงกลางแปลว่าเสียง A ของเราเนี่ยตรงแล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสายเลยนะครับ เวลาเราเจอว่าสายที่เราดีดเนี่ยไม่ใช่ตัวโน้ตที่มันควรจะเป็นนะครับ เราก็สามารถบิดไปตามระบบของตัวโน้ตได้เลยนะครับ สมมติว่าสายสอง มันกลายเป็นตัว F นะฮะ F แปลว่าสูงกว่าตัว E ฉะนั้นเราจะต้องหมุนให้มันต่ำลงนะครับ ให้เสียงมันต่ำลงนะครับ จนกลายเป็นตัว E นะครับ อ่าพอเรารู้ระบบตัวโน้ตแล้วเนี่ยเราจะไม่หมุนมั่วละ เพราะว่าพี่ภูเคยสอนนักเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนเนี่ยไม่รู้นะครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นว่าสายขาดหรือกลายว่าเสียงเพี้ยนไปกันใหญ่เลยทีนี้เวลาฝึกซ้อมก็จะรู้สึกแปลกๆนะครับ ยังไงก็ค่อยๆลองฝึกตั้งสายกันดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อี พี นี้นะครับไปลองทำดูนะครับไม่ยากเกินไปแน่นอนครับผมยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เสมอนะครับใครอยากให้พี่ภูสอนอะไรนะครับก็ทักมาบอกในเพจได้เหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้พี่ภูและทีมงานต้องลาไปก่อนครับยังไงขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและมีความสุขมากๆนะครับผมไว้พบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ